สวัสดีสบายดีจ้าทุกคนมาพอกับพ่อนอีกแล้วเ้อจ้าเด้อเมื่อนี้พ่อนกับสิเอ็ดเต็มพาส,สร์ยูไซเดนกับเมน้นเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวจะให้เบิงบรรยากาศในรถตอนนี้เฮากา็ขค้นรถมามานางรถใดนางเบาะหลังนางเบาะหลังหละะคืนมาเป็นคนที่สิบยังขาดกเ,เป็นคนที่สิบเอ็ดยังขาดอีกสองคนเนาะไปเบิงไปชมบรรยากาศ เนี่เวลาตีหนึ่งเนะจ้ะทุกคนเนาะพอดขึ้นรถมาก,ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนั่นเองบห่หวสไปหอดผลจักโมงเนาะถามคนที่เขาขึ้นมาก,ก่อนเขาบอกว่านาสิหอดตีหา่ัสันนะเพิ่นไปซ่งน้ำกันได้จ้าไปแต่มพัส์สปอไรแดนคาเมนจ้า โอเคจ้าที่เราเห็นนาาี่นก็เป็นบรรยากาศทางท่างเนาะเป็นต่างจังหวัดก็ศิเห็นไฟวิบวิบวิบวันเป็นเวลาตีสี่เคืงเกือบตีห้านั่นเองนะจ๊ะเนาะต่างจังหวัดก็สิเริมแบบมีแสงสว่างขึ้นมาเนี่ยบรรยากาศคางทางเนาะลวกาเริมแจงขึ้นไปนิดหน่อยแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วเขากะ ไก่สีหอดนะเนาะทุกคนเนาะ อดแล้วจ้าทุกคนมาหอดแล้วมาหอดบานแหลมแล้วจังหวัดเอียงบูหูหนะจสิจังหวัดสาเกะอบอเนาะพ่อันก็นว่าขังแหลมไม่จ้อทุกคนเนอะกระถามน้ำผู้เพิ่มมาก,ก่อนเพื่อกว่าบูหูพ่อนก็เลื่อบูหูนะเห็นแต่ว่าเขียนแบบแบบอันนั้นบานแหลมเนี่ยเนาะขั้นใจขั้นใจหันนวผิดกันอันนี้ก็คือหอดเป็นเวลาตีหาทีหาสนะี่สิบนาทีนั่นเองเนาะ ไปเบิงไปส้มบรรยากาศข้างนอกกันเลยจ้าทุกคนน่ะพรกสิลงจากรถแล,ลว้วรอนางถาดานเปิดคนเดียนี่ฮากสิไปเข่าห้องน้ำก็เนาะอันามาเมื่อคืนแล้วเนาะพาสปอร์ตท่องเที่ยวใหนะ้เาเนาะมาอยู่นนงเงดือนพอดีฮะกษิมาจ่าเพื่ออยากจห็นบ้านเทาขาส่วงทีห,ห้าข้ามเอ็มยูอยู่เนาะน,นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าอยู่ ใส่เทอ,ออกอตัวนี้ก็จะเป็นโพยซับรถที่มาต่อคัะสะพอร์ทั้งนั้นเองคือเดือนเดือนนึงคาม,มากเลยห พี่เห็นเนเนบบนหนึ้นงเ็น่แกพี่น้องคนลาวท่างานทุกคนที่มารายงานโตมาต่บาอบัตรเพื่อไปเหยียบบัตรขาดเพื่อนกระพอในั่นเองนะไมแทงมวยจะไปการงานศว